สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเดินตามทางธรรม รายการที่จะพาคุณไปค้นหาความจริงของชีวิต ด้วยหลักธรรมที่นำมาใช้ได้จริงในทุกๆวัน วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาคุยกันเรื่องที่ดูเหมือนจะห่างไกลจากวัดวาอาราม แต่กลับเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากที่สุดเรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของความมั่งคั่ง ลองหลับตาลงนะครับ แล้วลองนึกถึงคำว่า ความมั่งคั่ง คุณนึกถึงอะไรครับ คุณอาจจะนึกถึงบ้านหลังใหญ่ รถยนต์หรูหรา เงินทองกองพะเนิน หรืออิสรภาพทางการเงินที่ทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในชีวิตอีกต่อไปใช่ไหมครับ แต่ผมอยากจะถามคุณอีกครั้งครับ แล้วความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร หลายคนทำงานหนักแทบเป็นแทบตาย เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เรียกว่า ความมั่งคั่ง แต่ในขณะที่กำลังปีนป่ายไปบนยอดเขาแห่งความสำเร็จนั้น เราได้ทำอะไรหล่นหายไปบ้างหรือเปล่า เราได้สูญเสียสุขภาพของเราไปหรือเปล่า เราได้สูญเสียเวลาที่จะได้ใช้กับคนที่เรารักไปหรือเปล่า หรือเราได้สูญเสียความสุขในปัจจุบันไปหรือเปล่า ผมเคยได้ยินเรื่องราวของเศรษฐีท่านหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่มีทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝันถึง มีธุรกิจพันล้าน มีบ้านหลายหลัง มีรถยนต์หรูหราหลายคัน และมีทุกอย่างที่คุณจะจินตนาการได้ แต่เขากลับไม่มีความสุข เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะวิ่งไปเร็วแค่ไหน ก็ไม่มีทางที่จะถึงเส้นชัยได้เลย ในที่สุด เขาก็ตัดสินใจหยุดวิ่ง แล้วมานั่งทบทวนชีวิตของตัวเอง เขานั่งลงมองดูสิ่งที่ตัวเองมี แล้วก็พบว่าสิ่งของเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขามีความสุขอย่างแท้จริงเลย สิ่งที่ทำให้เขามีความสุข กลับเป็นช่วงเวลาที่ได้นั่งจิบกาแฟยามเช้า ได้พูดคุยกับภรรยา ได้ออกกำลังกายเบาๆ และได้ทำในสิ่งที่มีคุณค่าในใจของเขา เรื่องราวของเศรษฐีท่านนี้ทำให้ผมได้คิดว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีธนาคาร หรือจำนวนทรัพย์สินที่เรามี แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริง อยู่ที่ใจของเรา และถ้าเราอยากจะสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง เราต้องเริ่มจากการกลับมาดูที่ความจนในใจของเราก่อน คุณอาจจะฟังแล้วรู้สึกแปลกๆ ใช่ไหมครับ ความมั่งคั่งกับความจน มันจะมาเกี่ยวข้องกันได้อย่างไร ผมอยากให้คุณลองนึกถึงคำว่า ความจนที่เราคุ้นเคยกันในแง่มุมใหม่ดูนะครับ ความจนในที่นี้ไม่ใช่ความจนทางการเงิน แต่เป็นความจนทางใจ ความจนทางใจคืออะไร มันก็คือความรู้สึกขาดแคลนในจิตใจของเรานั่นแหละครับ ความรู้สึกว่าฉันไม่พอ ไม่ว่าเราจะมีเงินเท่าไหรเราก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ ไม่ว่าเราจะมีทรัพย์สินมากแค่ไหน เราก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ ไม่ว่าเราจะมีอะไรในชีวิต เราก็ยังรู้สึกว่าไม่พอ และเมื่อเรามีความรู้สึกว่าไม่พอในใจแล้ว เราก็จะเริ่มไขว่คว้าหาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายนอก เพื่อมาเติมเต็มความรู้สึกที่ขาดแคลนนี้ เราจะเริ่มทำงานหนักขึ้น เราจะเริ่มใช้จ่ายมากขึ้น เราจะเริ่มสะสมสิ่งของมากขึ้น และเราก็จะเริ่มเปรียบเทียบชีวิตของเรากับคนอื่นมากขึ้น เราจะรู้สึกว่าคนอื่นดีกว่าเรา คนอื่นมีมากกว่าเรา และคนอื่นมีความสุขมากกว่าเรา และความรู้สึกเหล่านี้มันจะกัดกินใจของเราทีละนิด ทีละนิด จนในที่สุด เราก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งทางกาย แต่ความจนทางใจอย่างแท้จริง
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง เราต้องเริ่มจากการกำจัดความจนในใจของเราก่อน แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ เราจะเริ่มต้นจากการยอมรับความจริงที่ว่า ชีวิตของเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ และเราไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่างที่คนอื่นมี การยอมรับความจริงนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากครับ เพราะเมื่อเรายอมรับความจริงแล้ว เราจะเริ่มมองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในชีวิตของเรา เราจะเริ่มมองเห็นว่าเรามีสุขภาพที่ดี เรามีคนที่รักเรา เรามีงานที่เราทำได้ และเรามีชีวิตที่น่าจะมีความสุขได้ไม่แพ้ใคร แต่การยอมรับความจริงเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอครับ เราต้องลงมือทำด้วย สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการฝึกความพอใจ เมื่อก่อนผมเคยคิดว่าการฝึกความพอใจมันเป็นเรื่องยากมาก แต่เมื่อผมได้ลองทำดูแล้ว ผมก็พบว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด มันเริ่มต้นจากการขอบคุณครับ ลองขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราในแต่ละวันดูนะครับ ขอบคุณที่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ขอบคุณที่ได้มีโอกาสไปทำงาน ขอบคุณที่ได้กินข้าวอร่อยๆ และขอบคุณที่ได้มีเวลาอยู่กับคนที่เรารัก การขอบคุณสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มันจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของเราจากความรู้สึกไม่พอ ให้กลายเป็นความรู้สึกพอใจได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ สิ่งต่อมาที่เราต้องทำคือการฝึกความเมตตา ความเมตตาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเมตตาคนอื่นเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการเมตตาตัวเองด้วย บ่อยครั้งที่เราวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรง เมื่อเราทำผิดพลาด หรือเมื่อเราไม่สามารถทำอะไรได้อย่างที่หวังไว้ แต่ถ้าเราลองเมตตาตัวเองดูบ้างล่ะ ถ้าเราลองให้อภัยตัวเองดูบ้างล่ะ ถ้าเราลองมองความผิดพลาดของเราเป็นบทเรียนดูบ้างล่ะ เมื่อเราเริ่มเมตตาตัวเองแล้ว เราจะเริ่มเข้าใจว่าชีวิตคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจมากขึ้น
ท้ายที่สุด ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินที่เรามี แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความสามารถในการยอมรับ พอใจ และเมตตาตัวเอง และเมื่อเราสามารถทำได้แล้ว เราก็จะพบว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงนั้น มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก จนเราไม่เคยสังเกตเห็นเลย แล้วคุณล่ะครับ คุณได้ลองสำรวจความจนในใจของคุณบ้างแล้วหรือยัง แล้วคุณจะเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง จากความจนในใจของคุณได้อย่างไร เมื่อพูดถึงความมั่งคั่ง หลายคนมักนึกถึงเรื่องราวของมหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวยจากธุรกิจ หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการลงทุน แต่ในทางธรรมแล้ว พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องความมั่งคั่งเอาไว้อย่างลึกซึ้งกว่านั้นครับ พระองค์ไม่ได้ทรงปฏิเสธการสร้างทรัพย์สินเงินทอง แต่ทรงชี้ให้เห็นถึงแก่นแท้ของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน และความมั่งคั่งที่แท้จริง ต้องเริ่มต้นจากความดี และปัญญา ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ สุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกายสัตตกานิบาต พระพุทธองค์ทรงตรัสถึง อริยทรัพย์เจ็ดประการ ซึ่งเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริงของอริยบุคคล ได้แก่ ศรัทธา คือความเชื่อมั่นในคุณความดี ศีล คือการรักษากายวาจาให้ปกติ หิริ คือความละอายต่อบาป โอตัปปะ คือความเกรงกลัวต่อบาป พาหุสัจจะ คือความเป็นผู้สดับตรับฟังมาก จาคะ คือการเสียสละเพื่อส่วนรวม
และปัญญา คือความรอบรู้ในอริยสัจสี่
อริยทรัพย์เหล่านี้ไม่ใช่ทรัพย์ที่ต้องวิ่งไล่ไขว่คว้าจากโลกภายนอก แต่เป็นทรัพย์ที่ต้องสร้างขึ้นจากภายในจิตใจของเราเอง และเมื่อเรามีอริยทรัพย์เหล่านี้อยู่ในใจแล้ว การสร้างทรัพย์สินภายนอกก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวในประวัติศาสตร์ให้ฟังครับ เรื่องราวของเศรษฐีอนาถบิณฑิกะ ซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ และเป็นอัครอุบาสกของพระพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลนั้น ท่านอนาถบิณฑิกะเป็นพ่อค้าที่ร่ำรวยมาก มีทรัพย์สินมากมาย แต่ท่านไม่ได้ร่ำรวยเพราะความโลภหรือการเอาเปรียบผู้อื่นเลยครับ ท่านร่ำรวยเพราะท่านมีความดี และปัญญาเป็นที่ตั้ง ท่านอนาถบิณฑิกะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตในการค้าขาย ท่านให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ท่านเคยสร้างวัดเชตวันมหาวิหาร ให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ ด้วยเงินทองที่ท่านได้มาจากการค้าขายอย่างบริสุทธิ์ใจ ท่านนำเงินทองที่ได้มาไปใช้ในทางที่สร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม การกระทำของท่านอนาถบิณฑิกะ แสดงให้เห็นว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนทรัพย์สิน แต่ขึ้นอยู่กับเจตนาและวิธีการที่เราใช้ทรัพย์สินนั้น ถ้าเราใช้ทรัพย์สินของเราเพื่อสร้างความสุขให้กับผู้อื่น ความมั่งคั่งนั้นก็จะงอกเงยและกลับมาหาเราในที่สุด
แล้วในยุคปัจจุบันล่ะครับ เราจะนำหลักธรรมนี้มาประยุกต์ใช้ได้อย่างไร ผมอยากจะยกตัวอย่างกรณีศึกษาของคุณหมอไพบูลย์ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ คุณหมอไพบูลย์เป็นคนที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จอย่างสูงในวิชาชีพของเขาครับ เขามีรายได้ดี มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรู และมีทุกอย่างที่คนส่วนใหญ่ใฝ่ฝัน แต่คุณหมอไพบูลย์ก็เหมือนกับคนอีกหลายคน ที่ในตอนแรกเขาทำงานหนักเพื่อเงิน และเพื่อความสำเร็จทางโลก จนกระทั่งวันหนึ่ง เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียความสุขในชีวิตไป เขาทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำแทบไม่มีเวลาให้ครอบครัว ไม่มีเวลาพักผ่อน และร่างกายของเขาก็เริ่มส่งสัญญาณเตือน คุณหมอไพบูลย์เริ่มหันกลับมาทบทวนชีวิตของตัวเอง และเขาก็ได้ค้นพบว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เงินทองหรือความสำเร็จทางโลก แต่คือความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากการได้ช่วยเหลือผู้คน และได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า หลังจากนั้นคุณหมอไพบูลย์ก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา เขาเริ่มจัดสรรเวลาให้กับการปฏิบัติธรรมมากขึ้น เขาเริ่มแบ่งเวลาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ และเขาก็ได้ค้นพบว่า เมื่อเขาได้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน จิตใจของเขาก็ยิ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความอิ่มเอมใจ ในทางธรรม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ทานหรือการให้เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน การให้ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การให้เงินทอง แต่ยังหมายถึงการให้ความรู้ การให้คำแนะนำ การให้กำลังใจ และการให้อภัย
การให้เป็นเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม ลงในจิตใจของเรา และเมื่อเราหมั่นรดน้ำพรวนดินด้วยการให้ เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นก็จะงอกเงยเป็นต้นไม้แห่งความสุขและความมั่งคั่งที่มั่นคงและยั่งยืน นอกจากหลักทานแล้ว ยังมีอีกหลักธรรมหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือหลักอุเบกขาหรือการวางเฉย การวางเฉยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยต่อปัญหา แต่หมายถึงการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆในชีวิต หลายคนต้องทุกข์เพราะความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของเงินทอง ทรัพย์สิน และความสำเร็จ พวกเขาคิดว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ ชีวิตก็จะไม่มีความสุข แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามี แต่มันขึ้นอยู่กับใจของเราต่างหากครับ ในสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าถึงชายคนหนึ่งชื่อว่า อังคุลีมาน ซึ่งเคยเป็นโจรผู้ร้ายที่โหดเหี้ยม แต่หลังจากที่เขาได้พบกับพระพุทธเจ้า และได้ฟังธรรม เขาก็กลับใจมาบวชเป็นพระภิกษุ และในที่สุด เขาก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เรื่องราวของพระอังคุลีมานแสดงให้เห็นว่า แม้แต่คนที่เคยทำผิดพลาดมาก่อน ก็สามารถกลับตัวกลับใจ และเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ไม่ว่าเราจะเคยล้มเหลวมาก่อน หรือมีอดีตที่ผิดพลาดมาก่อน เราก็สามารถเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น และเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง จากภายในใจของเราได้เสมอ
ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการวิ่งตามความสำเร็จทางโลก แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ได้สร้างประโยชน์ให้ผู้อื่น และได้มีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มั่งคั่ง ผมอยากให้คุณลองหันกลับมาดูที่ใจของคุณอีกครั้งครับ คุณได้ฝึกความพอใจแล้วหรือยัง คุณได้ฝึกความเมตตาแล้วหรือยัง และคุณได้เริ่มให้แล้วหรือยัง เพราะเมื่อคุณได้เริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งจากภายในใจแล้ว การสร้างความมั่งคั่งภายนอกก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย และเป็นธรรมชาติมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ จากเรื่องราวที่เราได้คุยกันไปในสองตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีธนาคาร ไม่ได้อยู่ที่จำนวนทรัพย์สินที่เรามี แต่มันอยู่ที่ใจของเรา และอยู่ที่การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีเจตนาที่ดี และรู้จักแบ่งปัน ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะนำหลักธรรมนี้มาใช้ในชีวิตจริงได้อย่างไร หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือ รู้แล้วยังไงต่อ พระพุทธองค์ทรงสอนหลักการปฏิบัติไว้มากมาย หนึ่งในนั้นคือหลักธรรมัญญุตา นะครับ ความเป็นผู้รู้จักเหตุ และอัตถัญญุตา นะครับ ความเป็นผู้รู้จักผล ในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสาม อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าบุคคลผู้มีปัญญา ย่อมรู้จักเหตุและผลของสิ่งต่างๆ และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของตนได้
ในเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งเช่นกัน เราต้องรู้จักเหตุ การกระทำ และผล ความมั่งคั่ง ที่จะเกิดขึ้นตามมา ไม่ใช่แค่การทำงานหนักเพื่อเงินเพียงอย่างเดียว แต่ต้องเป็นการทำงานอย่างมีสติ มีปัญญา และมีเป้าหมายที่ชัดเจน ผมอยากจะยกตัวอย่างเรื่องราวในสมัยพุทธกาลให้ฟังครับ เป็นเรื่องราวของภิกษุรูปหนึ่ง ที่ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างที่พักสงฆ์ แต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ เพราะไม่ได้วางแผนและจัดสรรทรัพยากรอย่างรอบคอบ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้รู้จักหลักทิศหก ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคคลในสังคม เพื่อให้ชีวิตมีความสุขและความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน หลักทิศหกนั้นประกอบไปด้วย ทิศเบื้องหน้า มารดาบิดา การเลี้ยงดูและดูแลบุพการี ทิศเบื้องขวา ครูบาอาจารย์ การเคารพและเชื่อฟังครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลัง บุตรภรรยา การเลี้ยงดูบุตรและภรรยาอย่างดี ทิศเบื้องซ้าย มิตรสหาย การมีน้ำใจและช่วยเหลือมิตรสหาย ทิศเบื้องบน สมณพราหมณ์ การเคารพและให้ทานแก่สมณะ
ทิศเบื้องล่าง คนรับใช้ การดูแล และให้ความเป็นธรรมแก่คนในปกครอง หลักธรรมนี้ไม่ใช่แค่หลักการบริหารจัดการชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักการบริหารจัดการความมั่งคั่งด้วย ถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้อย่างสมบูรณ์ในทุกทิศทาง ความสัมพันธ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้น และเมื่อความสัมพันธ์ดี โอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ลองนึกถึงนักธุรกิจท่านหนึ่งครับ เขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมาก แต่เขากลับไม่เคยมีเวลาให้ครอบครัวเลย เขาไม่เคยดูแลพ่อแม่ ไม่เคยใส่ใจลูกๆ และไม่เคยให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเลยแม้แต่น้อย ในที่สุด เขาก็ต้องประสบกับความล้มเหลวในชีวิตครอบครัว แม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจก็ตาม เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นจากการสร้างเงินเพียงอย่างเดียว แต่เกิดขึ้นจากการสร้างความสุขและความสัมพันธ์ที่ดีในทุกมิติของชีวิต แล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรล่ะครับ ผมมีคำแนะนำง่ายๆ สาม ข้อ ที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนจากภายในใจของคุณได้ครับ หนึ่ง เริ่มต้นด้วยการวางแผนอย่างมีสติ หลายคนเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งด้วยการตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ แต่ลืมไปว่าการจะไปถึงเป้าหมายได้นั้น ต้องมีแผนการที่ชัดเจนและเป็นไปได้ พระพุทธองค์ทรงสอนหลักอิทธิบาทสี่หรือหลักแห่งความสำเร็จไว้สี่ประการได้แก่ ฉันทะ คือความรักในการทำสิ่งนั้น วิริยะ คือความเพียรพยายาม จิตตะ คือความตั้งใจ และวิมังสา คือการพิจารณาไตร่ตรองถึงวิธีการที่คุณทำอยู่เสมอ ถ้าคุณอยากจะสร้างความมั่งคั่ง คุณต้องเริ่มต้นด้วยการถามตัวเองว่า คุณรักที่จะทำอะไร คุณอยากจะสร้างอะไร และเมื่อคุณพบสิ่งที่คุณรักแล้ว คุณก็ต้องมีความเพียรพยายามในการทำสิ่งนั้นอย่างต่อเนื่อง คุณต้องมีความตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ และคุณต้องหมั่นพิจารณาไตร่ตรองถึงวิธีการที่คุณทำอยู่เสมอ สอง เริ่มต้นด้วยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ในนิทานมีเรื่องเล่าถึงเต่า ที่สามารถเอาชนะกระต่ายได้ เพราะความสม่ำเสมอ กระต่ายวิ่งเร็ว แต่หยุดพักบ่อยครั้ง ในขณะที่เต่าวิ่งช้าแต่ไม่เคยหยุดพักเลย การสร้างความมั่งคั่งก็เช่นกันครับ มันไม่ใช่เรื่องของการวิ่งเร็ว แต่เป็นเรื่องของการวิ่งอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน หรือจะทำอะไรก็ตาม คุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง อย่าท้อแท้เมื่อเจอกับอุปสรรค เพราะอุปสรรคคือบททดสอบที่จะช่วยให้คุณเติบโตขึ้น
สาม เริ่มต้นด้วยการแบ่งปันอย่างมีเมตตา ในสมัยพุทธกาล มีเรื่องเล่าถึงนางวิสาขา มหาอุบาสิกาผู้ร่ำรวย และใจบุญ นางวิสาขาเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบในการใช้จ่ายเงินทอง นางไม่เคยใช้เงินเพื่อความสุขส่วนตัวเพียงอย่างเดียว แต่นางใช้เงินเพื่อช่วยเหลือผู้คน และสร้างประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม นางเป็นผู้บริจาคเงินจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างวัดบุพาราม และนางยังเป็นผู้ดูแลพระภิกษุสงฆ์อย่างสม่ำเสมอ การกระทำของนางวิสาขาแสดงให้เห็นว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากการได้มา แต่เกิดขึ้นจากการให้ไป เมื่อเราได้แบ่งปันความมั่งคั่งที่เรามีให้กับผู้อื่น ความสุขก็จะเกิดขึ้นในใจของเราอย่างท่วมท้น และเมื่อเรามีความสุขในใจแล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจมากขึ้น ความมั่งคั่งที่แท้จริงก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ ดังนั้น การสร้างความมั่งคั่งจึงไม่ใช่เรื่องของการวิ่งไล่ตามเงินทองเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างความสุขในใจของเราเอง เมื่อเรามีความสุขในใจแล้ว เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้น และเราจะสามารถสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืนให้กับตัวเอง และคนรอบข้างได้อย่างแท้จริงครับ เราได้เดินทางร่วมกันเพื่อค้นหาความหมายที่แท้จริงของความมั่งคั่ง เราเริ่มต้นจากการตั้งคำถามที่ว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไร เราได้ค้นพบว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เงินทองหรือทรัพย์สิน แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการรู้จักพอ จากการให้ และจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เราได้เดินทางไปในอดีต ได้เรียนรู้เรื่องราวของมหาเศรษฐีผู้ใจบุญอย่างอนาถบิณฑิกะ และนางวิสาขา ที่แสดงให้เราเห็นว่า การใช้ทรัพย์ในทางที่ถูกต้องนั้น เป็นหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุด เราได้เห็นว่าหลักธรรมอย่างอริยทรัพย์เจ็ดประการ และทิศหก คือเข็มทิศที่จะนำทางเราไปสู่การใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายและมีความสุข และในวันนี้เราจะมาพูดถึงบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมดนี้ครับ การตื่นรู้คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราไขประตูสู่ชีวิตที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง การตื่นรู้ในที่นี้ไม่ใช่การตื่นรู้ทางโลกี แต่เป็นการตื่นรู้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ในพระไตรปิฎก เล่มที่ สิบหก สุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ติกนิบาต พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงมรรคแปด หรือหนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งประกอบไปด้วย สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ สัมมาวาจา คือเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ คือการงานชอบ สัมมาอาชีวะ คือเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ คือความเพียรชอบ สัมมาสติ คือความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ คือความตั้งใจมั่นชอบ หลักธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่หลักการสำหรับบรรลุธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นหลักการสำหรับการใช้ชีวิต ให้มีความสุขและมีความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยครับ
หากเรามีความเห็นชอบในเรื่องของความมั่งคั่ง เราจะมองเห็นว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีความสุขในใจ ไม่ใช่การมีเงินทองมากมาย และเมื่อเรามีความเห็นชอบแล้ว เราก็จะสามารถดำริที่จะทำในสิ่งที่ดีงามได้ เราจะสามารถเจรจาด้วยถ้อยคำที่สร้างสรรค์ เราจะสามารถทำงานในทางที่สุจริต เราจะสามารถเลี้ยงชีวิตด้วยอาชีพที่บริสุทธิ์ เราจะสามารถเพียรพยายามในการสร้างความดีงามอย่างต่อเนื่อง เราจะสามารถระลึกถึงสิ่งดีงามที่เราทำได้ และเราจะสามารถตั้งใจมั่นในการทำความดีอย่างไม่หวั่นไหว ในนิทานชาดกเรื่องจำเปยะชาดก เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนถึงการตื่นรู้ในธรรมครับ ในชาดกเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติ เป็นพญานาคนามว่าจำเปยะ ผู้มีฤทธิ์มาก แต่ท่านกลับเลือกที่จะไม่แสดงอิทธิฤทธิ์เลย และใช้ชีวิตอย่างสมถะ ท่านตั้งใจรักษาศีลอย่างเคร่งครัด แม้จะถูกนักจับงู จับตัวไปแสดงในงานรื่นเริง ท่านก็ยังคงไม่แสดงอิทธิฤทธิ์ใดๆ เพราะการรักษาศีลคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับท่าน เรื่องราวของพญานาคจำปยะ สอนให้เราตระหนักว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่การมีอำนาจหรือมีทรัพย์สินมากมาย แต่คือการมีศีล หรือความดีงามในจิตใจ
และเมื่อเรามีศีลแล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจมากขึ้น ในประวัติศาสตร์เอง เราก็มีตัวอย่างของบุคคลที่ตื่นรู้ในธรรม และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากมาย อย่างเช่น พระเจ้าอโศกมหาราช ซึ่งในตอนแรกทรงเป็นกษัตริย์ที่โหดร้าย แต่หลังจากที่ทรงได้พบกับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาแล้ว พระองค์ก็ทรงกลับใจมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และทรงใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาและกรุณาต่อผู้คน การกระทำของพระเจ้าอโศกมหาราช แสดงให้เห็นว่าการตื่นรู้ในธรรมสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้ ไม่ว่าเราจะเคยทำผิดพลาดมาก่อน หรือมีอดีตที่เลวร้ายมาก่อน เราก็สามารถกลับตัวกลับใจ และเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ได้อย่างน่าอัศจรรย์
ผมอยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้ให้ทุกท่านครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการวิ่งตามโลกภายนอก แต่คือสิ่งที่ได้มาจากการกลับเข้ามาดูที่โลกภายในของเรา เมื่อเราได้ค้นพบความสุขในใจของเราแล้ว เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจมากขึ้น และเมื่อเราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและสบายใจแล้ว เราก็จะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายในชีวิตได้อย่างกล้าหาญ เราจะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองได้อย่างยั่งยืน และเราจะสามารถแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนท้ายนี้ ผมอยากจะชวนคุณมาลองใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีปัญญามากขึ้นครับ ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักครู่ ลองฟังเสียงจากภายในใจของคุณดูบ้าง และลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณได้สร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงให้กับตัวเองแล้วหรือยัง